คน มาเล่นเกมนักดาบที่เล่นเคยตอนเด็กนะครับ มาเลยมาเลยเล่นเกมอันนี้กัน พอดีผมเล่นไปแล้วถ่ายคลิปแล้วแต่ว่าผมลงไม่ได้ พอดีมันยาวเกินไปนะทุกคน นี่เราก็เลยต้อง โอ้โหไม่ได้สักอันเลย ไม่ได้สักอันเลย โอเคปะ ทุกคนก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคน งั้นเราก็แค่ เราจะเอาอะไรอ่ะ นั้นเอาวุธเพิ่ม ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย มากันเลยมากันเลย เราจะเล่นแค่สองตานะครับทุกคน นี่โอ๊ย โถ่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวมันไปคาสิโนเว้ย ทำไมเวลาฉันเปิดไปแค่เป็นเด็กๆกันเลยวะ ก็ฉันบอกฉันไม่ยอมเว้ยแล้วแล้ว แล้วแล้วลูกครูก็ใจคิดว่า เครื่องเล่นเกมก็คือมือถือนะครับทุกคน ของผมอะ เอามา เรามีเท่าไหร่วะ เอ้ยนี่สุดเกินดีวะ หก หกอัน เอ้ยทำไมไม่สุดแล้วเริ่มน้อย เอ้ยพวกเราแพ้ทุกคน พวกเราแพ้ งั้นครั้งสุดท้ายแล้วกัน เราจะชนะให้ได้ มามามาโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเราจะชนะเย้ ถึงจะมีสองคน โอเคบ๊ายบายทุกคน